ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนรักสี่เศร้า
ป่านนี้แล้ว นี่มันรู้จักหน้าที่บ้างไหมเนี่ย ฮะ
มาแล้วผู้จัดการมาแล้ว
สวัสดีครับ
มานี่ดิ
ครับผู้จัดการ
ทำไมถึงมาทำงานสาย
ที่ผมมาสายเนี่ยผมไปซื้อน้ำยาปลูกผมมา
อย่าปลุกผม
ขากลับผมเห็นเมียผมนั่งดื่มอยู่
อืม
ผมก็กะจะจิบนิดเดียว
อืม
แต่พอผมอ่านข้างกล่องน้ำยาปลูกผมอ่ะมันเขียนว่าผมดกผมก็เลยผมดกผมก็เลยดกผมก็เลยดกมันก็เลยหลายแก้วก็เลยตื่นเช้าตื่นสาย มุกผมดกไง
ทำไมเวลาเล่าอะไรต้องตะกุกตะกักกันเองบอกพี่ดิ
ผมตื่นโคโยตี้ครับ
ตื่นอะไรโคโยตี้
ตื่นเต้น
เราก็ชอบไปหาเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้มา เม
ค่ะ
รุ่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะผู้จัดการ
ดีดีดีดูแลให้ดีแล้วโบชัวเข้ามายังไง
มาแล้วค่ะด้านนี้เลย
ส่งมาให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิ เมเมเดี๋ยวเตรียมลูกค้าเดี๋ยวพี่รับลูกค้าก่อน
นี่เลยอ๋อขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าต้องการอะไรไม่ทราบครับคุณผู้ชาย
คุณผู้ชาย ตัวเล็กขนาดนี้กล้าเรียกคุณผู้ชายเหรอคะ
ใจเย็นๆพอดำเกลิง คุณดำเกลิงทำไมเนี่ยมานี่มานี่มานี่
ดูรถใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเรียกน้องมารับให้
ค่ะ
กดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล
กดอะไรอ่ะฮะ
ไม่ได้โกรธ
ใจเย็นๆสิ
หืมลงมาเออ
ใจเย็นๆ
น้องเมย์ดูแลลูกค้าพี่หน่อย
สวัสดีค่ะลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนดีคะ
อ่าผมต้องการเป็นรุ่นที่ขับแบบ มันๆ กระแทกแรงๆ
งั้นต้องรุ่นนี้เลยค่ะพารานุภาพพลิกโลกยนตกรรมที่เหนือกว่าคำว่าปิกอัพค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
รถเหรอคะ
หนูเนี่ยแหละราคาเท่าไหร่ครับ หยอกล้อกันนะครับคุณผู้ชม
หยอกอะไรอ่ะนี่ไม่ชอบเลยอ่ะ
เฮ้ย
แซวผู้หญิงอ่ะต่อหน้าด้วย
ไม้ ไม่เอาไม้ ไม้จะก่อนไม้
บอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหม
ใจเย็นๆไหม เหมือนคิงคองมากเลยไหม
บอกหลายครั้งแล้วไม่ชอบไปคุยกับผู้หญิงอ่ะ
ตีอกชกตัว
เออนะ
ทำไมอ่ะ
หยอกล้อกัน
เออคุณครับโทษทีนะฮะดูรถก่อนนะครับตามสบายเลยนะครับนี่มารุ่นใหม่เลยนะฮะล่าสุดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แหมหยอกล้อก็ดีนะ
ไม่ ไม่เก่ง
ดีมากค่อยๆเดินครับ
ไม่ทำแบบนี้
ใครอะนะ
เดี๋ยวมึง
ไม่นึกเลยไม่นึกไม่ฝัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงบ้ามันไปเล่นอะไรตรงนี้มึงไปเล่นข้างในดิ ติดติดรั่วเนี่ย
อ้าว
ไปเล่นข้างในดิ
ก็มึงบอกให้กูเล่นตั้งแต่ตรงนี้ไปเวน
เอามึงก็เชื่อหัวเนี่ย
กูต้องเชื่อมึง
นัก นักแสดงเขาเล่นไปอย่างนี้โอ้ตายแล้วเด็กร้านเด็กร้านเราทำเหตุแล้วเนี่ยว่า
ไม่ ไม่ ไม่นึกไม่ฝัน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นกับผม
ช่างบอลเป็นอะไรเนี่ย ชัดชัย
ไม่
ชัดชัยร้องไห้ทำไม
ฉันก็ยังไม่เคยลืมวันนั้นเลย
ไม่ใช่มึง ไม่ทำแบบนี้อะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เอาลิ้นได้ป่ะ น้องไม่เอาลิ้นได้ไหมพี่บอลน้องไม่เอาลิ้นได้ป่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจริงเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น้องเล่นได้พี่บอล ถ้า ทุกครั้งที่พอแบบแค่นี้
คุณคุณแข
คุณ คุณมาอยู่กับนี่เหรอ
นี่
ฮะไม่คือว่าเรื่องทั้งหมด
เก่งมือเก่งไปหมดเลย มือเก่งไปหมดเลย
อย่าแหยงพี่บอลลูกมึงใช้ลิ้น
บ่นบ่นแล้ว
เป็นยังไง
อย่าแหยง
คุณ
ผมจะอ้วก
ฉันไม่ได้ตรงไหนอะฉันเปรยๆคุณไม่ได้เต็มที่คุณเลยไปสมสู่กับคิงคอง คุณไปสมสู่กับจระเข้อเมซอนเหรอ
คุณครับเกรงใจกันบ้างนะครับนี่ในโชว์รูมผมนะฮะ เกาเหลาแล้วเป็นอย่างเงี้ยมึงเนี่ย เขาเลิกกับเราไปแล้ว
เอามาหน่อยโชว์รูมไปเลยแล้วผู้จัดการ
เขาเลิกกันไปแล้ว
หยุดเลยนะเธอหยุดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไอ้นั่นไปยืนเล่นอะไรข้างนอก ฮะ
บอล ที่แจ๊ดเห็นนั่นมันเป็นความจริงใช่ไหมอะ ทำไมบอลหลอกแจ๊ดอะ
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้แจ๊ดมึงจะบอกนะว่ามึงอีกคนเนี่ยที่เป็นแฟนกับไอ้คนเนี้ย
ไม่ใช่
มึงเป็นกับใครอะ
ไอ้นี่
ไอ้บอล
จูบปากเลยจูบปากเลยจูบปากเลย
เอาอีกแล้ว มันอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
รักกันมากใช่ไหม
เอายังไงเนี่ย
หรือแกล้งจะหลอกคบกันเฉยๆเพื่อจะเลิกกับฉัน
แจ๊ดมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างที่แจ๊ดคิด
รักมันจริงเหรอ ถ้าเธอเป็นฉันฉันก็พร้อมจะเลิก
มันไม่ใช่แจ๊ด
ลาทันทีฉันจะไปเก็บเสื้อผ้า ฉันจะไปเก็บเสื้อผ้า
แจ๊ด
ฉันจะไปเก็บเสื้อผ้า
เฮ้ยหยุดก่อน
ไม่ ไม่นะไม่อย่าทำอย่างนี้
นี่อย่าบอกนะว่าน้าน้าเป็นแฟนไก่บอลน่ะ
ไม่ใช่
แล้วยังไง
เป็นแฟนไงแจ๊ด
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้ยพี่ค่อมโอ้โหเจ็บฟัน
นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรกันขึ้น โอ้โหนี่ก็คู่นึงนี่ก็คู่นึงไอ้นี่ก็คู่นึงมันเกิดอะไรกันขึ้น ฮะแล้ว อ้าว
อย่าบอก
มาอีกแล้วอะไรอีกนะร้องมาอีกแล้ว
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ชอบให้เขาทำแบบนี้
กูไม่มีบทเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไป
ไม่หรอกเขาเล่นเขาเล่นกันฮาโคมโคมมันต้องนึกอะไรมาเป็นลูกตบให้มันหนัก
ตรงนี้ก็ไม่
แล้วพี่ก็เล่นลงทุนไปด้วย
แล้วเล่น เออยิ่งยิ่งเล่นยิ่งเบายิ่งเล่นยิ่งเบาผมนี่ก็แบกคนเดียวเหนื่อยเลยมุกมุกอะไรของผมก็ฮาอย่างเดียว
ไม่ ไม่ นอกจากไม่มีบทยังไม่เหลือใครเล่นกับกูเลย
ไม่ ไม่ ไม่ต้องพูด